สวัสดีครับผม เลิกงานครับผม เดินทางเข้าบ้าน กำลังเดินทางเข้าบ้านครับผม เลิกงานทุ่มหนึ่งครับผม ขณะนี้เวลาทุ่มหนึ่ง อยู่ประเทศอิตาลีครับ ทันได้ค่ำจ้ำทุ่มหนึ่ง ประมาณทุ่ม ทุ่มสี่สิบตะเว็นตกดินครับ แรงงานไทยเรา กำลังหลั่งเข้าบ้านครับ ชมวิวข้างทางครับ สู้คือเก่าครับผม ถึงสิมีสงครามก็ได้ สงครามมันก็เป็นหน้าที่ของทหารครับผม เขาก็ปกป้องประเทศชาติเราคือเก่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม